ถ้าเราติดตัวนี้แล้วมันจะ
ใช่ครับผมมันจะเป็นระบบ
สวัสดีครับ
นะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร วันนี้เรามาต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ
เออน้ำยาหม้อน้ำเนี่ย
ค่าย zoom lion นะครับ
ไฟแกน ไฟแกนคือระบบน้ำมันเกียร์ครับผม
มาร่วมความยินดีกับสทตุ๊กในอำเภอวังโป่ง
หนึ่งสองสามนะครับเป็นแกน Y นะครับ ตัวนี้ก็อัดเข้าไปเลยโดยสวิงแล้วอัด สวิงแล้วอัดถ้าจระบีมันไหลออกมานะครับให้เอาทิชชู่เช็ด นะครับตัวนี้คือไม่ใช่ซีลกันจระบีนะครับนี่
มาเติมเนี่ย
ตอนนี้ทีมงานศูนย์กำลัง ให้ความรู้รายละเอียดกับ ทางเสี่ยดิ่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เพราะแรงดันไปวิ่งรู้คลายตลอดเยียบ
ใช่ ต้องมาปิดไว้
หมุนฝาปิด เหมือนกันเนาะซ้ายขวา
ส่วนตัวนี้จะเป็น accumulator ของระบบลายหัวกระแทกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกองหัวกระแทกนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนทุกห้าร้อยชั่วโมงนะครับ
ถ้าได้ใช้หัวกระแทก
ใช่ครับถ้าได้ใช้หัวกระแทก
โอ้มันแยกไว้ตั้งแยกไว้ต่างหาก
แยกนะพี่วีเนาะ
อืม
การไหลเข้าถัง
โอ้เครื่อง
คัมมิน
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง Cummins นะครับเป็น
โอ้เครื่องขมิ้นเหรอ
common rail อันนี้ราง common rail
มาดูเครื่องเลยนะครับ
แล้วตัวนี้เป็นอ่า feed pump ด้วยนะครับ feed pump ปั๊มเชื้อเพลิงจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงอยู่ตรงนี้ แต่ feed pump อยู่ตรงนี้ อันนี้เปลี่ยนใหม่ ของหม้อน้ำ โอเค ส่วนน้ำมันเครื่องก็อยู่ในระดับ ปกตินะครับระดับปกติ ตัวนี้น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องแห้ง หรือว่า น้ำมันเครื่องรุ่นนี้ไม่ไม่ค่อยแห้งเพราะว่ามีระบบอ่า อี จี อาร์ อยู่ มีระบบไหลวนเอา เอา
มาตรฐานยูโรอะไรของเขาอะไรนะ
น้ำมัน ใช่ครับ อันนี้เป็นยูโรใช่ครับผม
โอ้เป็นระบบอีจี อาร์เหรออืม
ตัวนี้ก็จะดีหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยพ่นน้ำมันเครื่องออกจากเครื่องเท่าไหร่ ไม่ค่อยเปลืองน้ำมันเครื่องครับตัวนี้ไม่ค่อยได้ตรวจเช็ค ก็ขึ้นมาตรวจเช็คก็ประมาณสัปดาห์หนึ่ง ปกติแล้วใน service manual นะครับเขาให้ตรวจทุกเช้า
อืม
นะครับตรวจทุกเช้าก่อนเริ่มงานเพื่อป้องกันการอุบัติเหตุ
หลังจากคุณพ่อนะครับขึ้นทำการไหว้แม่ยานาง เสี่ยดิ่งก็ทำการทดสอบ โอ้โห มันวับเร็วจังวะ ความเร็วใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ทำการทดลองนะครับ ตอนนี้ เราได้มาอยู่ที่บ้านสทตุ๊กครับในอำเภอวังโป่งนะครับ กับการต้อนรับสมาชิกใหม่ zoom lion นะครับ กับรหัส แซด อี หนึ่งสามห้า อี นะครับ จากการสอบถามครับเซลล์คุณเมย์นะครับ ศูนย์ที่ใกล้ที่สุดตอนนี้จะเป็นโซนขอนแก่นโคราช อ่า ก็ต้องใช้เวลาสัก นิดนึงนะครับ แต่เบื้องต้นก็ เสี่ยดิ่งก็ขับตัว คูโบต้าแล้วก็ ตัวแคท อี สองร้อย บี นะครับ ผมไม่ได้ขับแต่รู้สึกว่ามันเร็วนะครับเนี่ย เดี๋ยวศูนย์จะเปิดใกล้ๆเขต เพชรบูรณ์นี้ก็จะเป็นที่พิษณุโลกนะครับ น่าจะเจอกันเร็วๆนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวตามไปดูการทดสอบกัน เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันนะครับ ดูบันท้ายหลังนะครับ ทำการทดสอบเลยนะครับความเร็ว โอ้ความคล่องตัวใช้ได้เลยครับ คันนี้มาด้วยพิกัดน้ำหนักสิบสี่ตันนะครับ เป็นเครื่องคัมมินนะครับจากการสอบถาม เครื่องใหม่ล่าสุด Roller เจ็ดนะครับ carrier สอง ห้องคนขับใหญ่สะใจเลยนะครับ คันนี้ถือเป็นคันแรกในเขตอำเภอวังโป่งนะครับ ใหม่ป้ายแดงเลย <laughs> สวยแล้วก็
ติดกล้องหรือเปล่า
เร็วเร็วด้วยนะเนี่ย
ต้องทดลองขับค่ะพี่
อืม
เร็วจริงหรือเปล่า
นี่ทดลองอยู่ไม่รู้โหมดโหมดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เออแล้วมันมีกี่โหมดอะ โหมดการทำงาน
มีหลายโหมดอยู่นะคะแต่แต่ จำไม่ได้
อืม
เดี๋ยวต้องสอบถามทางวิศวกร
ครับ เบื้องต้นนะครับใครสนใจ ก็ติดต่อคุณเมย์ได้นะครับ เบอร์โทรครับคุณเมย์
ศูนย์แปดสามค่ะ
ศูนย์แปดสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดค่ะยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ
ครับผม ครับผมตามนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า เซลล์สุดสวยของเราประจำเขต <laughs> ติดต่อได้ครับ ตอนนี้เรามาดูสมรรถนะในการทำงานกันต่อ เสี่ยดิ่งน่าจะถูกใจนะครับ ตั้งแต่ขึ้นไปยังไม่วางมือเลย สวยครับห้องโดยสาร กว้างมาก อ่าโอเคน่าจะทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นไปแป๊บเดียวดูเหมือนกับขับมาเป็นสิบปีเลย คล่องตัวมาก แหม รู้มุมกล้องด้วยนะครับหมุนสวยอย่างกับนางแบบเลย <laughs> ไปครับตามไปดูข้างบนกัน เป็นคันแรกของทาง วังโป่งเลยนะครับ แวะมา แสดงความยินดีกับทางสทตุ๊กกับเสี่ยดิ่งนะครับ
สีเหลืองนะสีเหลือง
ก็ขอให้ได้งานเยอะๆครับ โชคดีมันๆหางานหาเงินได้เยอะๆ ดาวประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการสอบถาม คุณเมย์บอกว่า ส่งก็สี่ปีครับ อยากรู้รายละเอียดเบื้องต้นก็สอบถามกันได้หรือติดต่อไปที่คุณเมย์ตามที่เบอร์โทรได้ให้ไว้นะครับ มีทั้งหมดสามโหมด เมื่อกี้ลองโหมด E เนาะ
ครับ
โอ้ขนาดโหมด E ยัง สุดยอดเลย
บางทียังเร่งไม่ไม่จำเลย
<laughs> เล่นแค่เจ็ด
ครับ จะเดินแรง เวลาดึงอาร์มมีแรงสู้เหมือน ถ้าเป็นรถสมัยก่อนตั้งตูดปั๊มแล้วเหมือนมีกาวนา
เออเออเออถีบตัวช่วยอะไรเงี้ยนะวืบเออ
เออมันจะ จากจากที่เราขับรถเก่าบางทีดึงปุ๊บมันจะตื้ออื้อ
เออมันจะอื้อ
อันนี้มันฟีดดึงรถดึงที่ว่าดึงรถถลายไปเลย
เออ อืม
เหมือนเทอร์โบมันทำงานด้วยยังไงนะ
ช่างบอกว่าพรีเมียมสุดแล้วในบรรดารุ่นรุ่นนี้คือของพรีเมียม ทั้งคัน
แต่เร็วครับเร็วนี่รับโอ้โห โกเบไอเลยอะถ้าเป็นความเร็วอะ
อืม <laughs> สวยงามครับ เมื่อสักครู่เสี่ยดิ่งบอกใช้โหมด E นะครับเร่งที่เจ็ด โอ้โหดูแล้วเร็วมากเลย เวลาดึง อาร์มเข้ามาก็ เหมือนกับมีสู้ด้วยครับ อะไรมาเป็นนางแบบรถแมคโครหรือ
ไม่จะนะ
เดี๋ยวได้เจอกันครับในเขตนี้ต้องได้เรียกใช้บริการแน่นอน เดี๋ยวไว้เจอกันงานจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ